Like a tempest to the sea, standing strong,
ว่า
อธิบายดิ
อันนี้เราเป็นไหพญานาคนะคะ เมื่อกี้ที่ลงรูปไว้
นี่
แกะยากมาก พอ
นี่คือองค์พระ
ค่อยๆปัดปัดไปปัดมานี่เห็นไหมคะองค์พระ อันนี้เป็นนางพญานะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะ พยายามเอาขึ้นมา ต้องลองเซาะข้างๆดูก่อน
นี่อีกองค์หนึ่ง
นี่อีกองค์หนึ่งนี่ แต่อันนี้รู้สึกจะเป็นพระปางลีลานะคะ เท่าที่เห็นขอบๆนะ
ไหน
แล้วนี่ตรงนี้อีกองค์หนึ่ง คือเขาอัดไว้แน่นมากเลยอะเขย่าก็แบบ เขย่าก็ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่มีคอกแคกให้ได้ยินเลย เดี๋ยว
เฮ้ยเห็นแหวนเพชรแล้วมันอลังการมากเลย <laughs> อะไรนะช่างเถอะช่างเถอะเอาเถอะ
จริงว่า อย่าสนใจค่ะคุณนาย อันนี้ที่กล้าใช้ไขควงเพราะเคยรู้สันฐานพระมาก่อน เรารู้ว่าจิ้มตรงไหนจะไม่โดนองค์
สวัสดีครับท่านผู้ชมซึ่งกำลังรับชมรายการแวดวงพระเครื่องนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 20 นะครับเผลอแป๊บเดียวก็ 20 อาทิตย์แล้วนะครับในรายการแวดวงพระเครื่องยังคงรวบรวมเรื่องราวดีๆสาระความรู้มากมายนะครับมานำเสนอกับท่านผู้ชมแวดวงพระเครื่องออกอากาศทุกวันจันทร์ในเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะครับในวันพฤหัสบดี ON AIR 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาในวันเสาร์ 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาและในวันอาทิตย์ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับในรายการของเราเมื่อคราวที่แล้วนะครับเราได้ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับซึ่งมาจากทางศูนย์พระเครื่องเซฟวันหรือการเคหะนครราชสีมานะครับที่เราเรียกชื่อเล่นท่านสั้นๆว่าคุณป๊อปนะครับซึ่งคุณป๊อปท่าน ใจรักที่จะ ออกมาทำการเช่าหาพระทางออนไลน์นะครับแล้วก็เป็นผู้ที่นิยมพระเครื่องรุ่นใหม่ท่านหนึ่งนะครับส่วนในอาทิตย์นี้นะครับเรื่องราวของแวดวงพระเครื่องนะครับยังมีสาระความรู้ดีๆให้น่าติดตามอีกเช่นเคยซึ่งในวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเรานะครับท่านเป็นผู้ที่มีความรู้นะครับมีทักษะนะครับในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของพระกรุ หรือที่เราเรียกว่าพระกรุนาดูรนะครับซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับปกติท่านก็จะติดภารกิจอยู่ ไม่สามารถที่จะมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาได้เป็นประจำนะครับเราเชิญท่านมาซึ่งล่าสุดนี้ท่านก็ เพิ่งจะบวชนะครับและ ตอนนี้สึกออกมาแล้วเป็นฆราวาสนะครับเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของพระกรุนาดูรกันนะครับขอ ท่านผู้ชมได้พบกับแขกรับเชิญของเรานะครับคุณหยูอุทุมพรนะครับหรือว่าคุณทวีศักดิ์ศรีชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเป็นไงบ้างพี่ <laughs> ก็ เรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงพระเครื่องเนาะ
ครับผม
ครั้งนี้เป็นที่ครั้งที่20แล้ว
ฮะ
นะครับเมื่อกี้นี้ก็เพลงเพราะๆดนตรีประกอบนะเราฟังเพลินเพลินเลยลืมบทที่จะคุยกันไปเลย
พระสวยดีครับพระโชว์สวยดีครับ
พระโชว์สวยดีนะครับอันนี้ก็เป็นพระของทางเฮียกุยโคราชนะครับเมื่อครั้งที่ไปสัมภาษณ์ท่านเป็นแวดวงพระเครื่องครั้งที่ 15นะครับพระดีๆมากมายแล้วลูกชายท่าน
อ๋อฮะ ฮะ
คุณไก่โคราชก็ถ่ายรูปพระสวยด้วย ก็อยากจะสัมภาษณ์พี่นิดนึงนะครับว่าความเป็นมาในการเช่าหาพระเครื่องทำไมถึงสนใจเกี่ยวกับแวดวงนี้พี่
อ๋อ อ๋อ <laughs> ก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะฮะเพราะว่าคนในครอบครัว เริ่มตั้งแต่พี่ชายคนโต
ครับ
แล้วก็พี่ชาย ที่ว่าต่อจากผมเนี่ยฮะ
ครับครับ
<coughs> คุณศิลป์เมืองทอง
อ๋อพี่ศิลป์เมืองทองที่ว่าเราเชิญมาพูดคุยเกี่ยวกับวัดปรก
อ่า ฮะ
อ๋อครับแต่นั้นเป็นพี่น้องกัน
ตอนนั้น เป็นฮะเขาเป็นพี่ฮะ
ครับ
ห่างกันอยู่ประมาณ5 ปี
5 ปี
5 ปี
ครับ
ก็
พี่อยู่เป็นน้อง
เป็นน้องคนสุดท้องใน
อ๋อ
ครอบครัวเลย
ครับครับ
ฮะ
อืม
ก็ ช่วงที่เขา พวกพี่หรือว่าพวกกลุ่มพี่ที่เขาเล่นกันอยู่เราก็ยังเรียนอยู่ตอนนั้นเรียนในระดับมหาลัย
ครับครับ มหาวิทยาลัย
ในมหาลัย
อืม
<coughs> พอจบออกมาทำงานเสร็จปุ๊บก็ ทีนี้กลับมาบ้าน
ครับ
ก็มาดูก็ ทางบ้านเขาก็สะสมของเก่าไว้เยอะ
ครับครับ
ทีนี้ช่วงเราไม่อยู่ก็ทางบ้านก็อยู่แต่แม่
ครับครับ
ก็มีคนมาขอดูบ้างข
เช่าบ้าง
อเช่าบ้างฮะ
อืมครับ
เราก็มีความสนใจก็ทำงานก็ประมาณกับ6-7 ปีนะฮะ
6-7 ปี
ถึงได้ออกมา
อ๋อเอาแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาเช่าหามานิยมพระนี่ทำอะไรพี่
เล่นพระเครื่อง ก็ทำงานฮะ
อ่า
ทำงานอยู่โครงการของโขงชีมูลเขา
อ๋อโขงชีมูลก็อีสานบน
โขง ใช่ใช่
อืม
ทำเกี่ยวกับ พวกเป็น ดับเขียนแบบ
ครับ
ถอดแบบจากเมืองนอกนะ
ครับครับ
แล้วก็
ก็ไอเรื่องของพระเครื่องก็เหมือนกับว่าเป็นงานอดิเรกเรื่อยมา
ใช่ฮะ
อ๋อจนกลายมาเป็นงานหลักทุกวันนี้เนาะ
ก็ทุกวันนี้สมัยก่อนมันหาของง่าย
สมัยก่อนหาพระง่าย
เมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
หาง่ายแล้วก็
อืม
เป็น น่าจะเกี่ยวกับเรื่องพุทธพาณิชย์ด้วย
อืม ครับเมื่อสมัยก่อนพระหาไม่ยาก
การ ไม่ยากฮะ
จำได้ว่าอาจารย์เกจิแต่ละรุ่นเนาะ
อ่า
คือพูดง่ายๆก็คือมีทรัพย์เช่าได้
ใช่ใช่
แต่ปัจจุบันนี้ มีทรัพย์อาจจะเช่าไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
เหรียญหลวงพ่อคูณปี17สวยๆยังแทบไม่ค่อยเจอ
ไม่ได้ ใช่
แต่ตอนที่ว่ามีการเช่าหากันแรงก็เหมือนกับว่าพระ ไปสู่ผู้ที่เก็บรักษาไว้แล้ว
อ่าใช่
พอเก็บรักษาไว้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่นำออกมาปล่อย
ฮะ เขาจะพูดว่า
อืม
ทุกวันนี้หาเงินยังหาง่ายนะฮะ
หาเงินหาง่าย
แต่ว่าหาพระแท้ๆสวยๆนี่หายาก
อ๋อหาพระแท้ๆสวยๆหายาก
ใช่
มันสืบค้นเรื่องราวไปถึงเมื่อวานที่เราดูกันนิดหน่อยเนาะที่ว่ารายการอะไรช่องเก้ามาออกว่าเขาเช่าพระกันเป็นสิบสิบล้านนี่ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ใช่ ฮะ ฮะ ฮะ
ผมอธิบายได้นะครับ ซึ่งราคาที่ท่านผู้ชม เห็นเนี่ยก็คือเป็นราคาจริงนะครับแล้วก็มีการซื้อขายจริงๆเรา ต้องตั้ง ข้อพิจารณาก่อนนะครับตลาดของพระเครื่องเนี่ยมีตลาดบนตลาดกลางตลาดล่างนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ตลาดไหนนะครับขออย่างเดียวก็คือให้เช่าพระแท้นะครับพระแท้เนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับซึ่งให้เรารู้จักตัวเราเองก่อนนะครับว่าเราอยู่ตลาดไหนแล้วก็ให้ยึดหลักในเรื่องของการเช่าพระแท้และก็ให้รู้จักว่า ในสถานะที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ในส่วนไหนของสังคมนะครับเราก็จะเช่าหาพระได้อย่างสบายใจซึ่งการเช่าหาพระนี่มีตั้งแต่หลัก10 ล้านเลยนะพี่นะ
ครับ
ลงมาถึงหลักร้อยเลยแต่ไม่ว่าจะหลักไหนเนี่ยถ้าเป็นพระแท้เนี่ยจะมีคุณค่าด้วยองค์ของท่านเองอยู่แล้วนะครับ
หลักร้อย ใช่ใช่ฮะ
ที่ว่าเป็นหลักสิบสิบล้านเนี่ยอาจจะมีจำนวนการสร้างไม่มากนะเช่น9องค์เนี่ย
ใช่ ใช่
โอ้แล้วพระไปอยู่กับผู้ที่ว่าเขาเรียกว่าสู้ราคา
อัน
คราวนี้พอ
สุโรคาเนี่ยอันเขาเรียกคนอันมีจะกินหน่อย
คนมีจะกินหน่อยคราวนี้พอคนมีอันจะกินต่อเขาเรียกว่าเงินต่อเงินไปต่อกับคนที่มีตังค์อีกมันก็พระมันก็ขยับ
ใช่ฮะ พระเปลี่ยนมือฮะ
พระเปลี่ยนมือ
ฮะ
ครับบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมราคามันโอ้แพงมากมายอะไรอย่างนี้แต่ก็คือพระนี่มีหลายตลาดนะครับ
ใช่ ใช่
กลุ่มลูกค้าที่อยู่ข้างบนอยู่กลางนะครับและอยู่ข้างล่างนะครับแต่ขอให้เช่าพระแท้ไว้ก่อนเนาะ
ใช่พระแท้ไว้ก่อน
ก็ช่วงนี้พี่หยูก็ ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานประกวดพระ
งานประกวดฮะ
อ๋อ
จัด organize ถ่ายภาพพระเครื่อง
ครับ ถ่ายภาพพระเครื่อง
ฮะ
แล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ไม่ฮะ
ไม่ว่าจะมีงานประกวดที่ไหนซะโดยส่วนใหญ่ของพื้นที่ในประเทศไทยนี่ก็ งานประกวดแต่ละจังหวัดก็ไปมาแทบหมดแล้วเนาะ
ก็ครับผมก็แทบหมดแล้วฮะ
อืม อืม
โดยเฉพาะทางภาคอีสาน
โดยเฉพาะทางภาคอีสาน อื
<laughs> โดยทางอีสานแล้วก็ทางเหนือนิดหน่อย
ม อืมอย่างนี้ประสบการณ์ในการเห็นพระเครื่องแต่ละจังหวัดเนาะความนิยมของแต่ละพื้นที่มากมายหลายแบบเนาะ
อ่า ครับก็
ก็ทำให้ได้เห็นผู้นิยมพระเครื่องว่ามีมากจริง
ใช่ ครับมันก็มีหลายกลุ่มฮะบางกลุ่มก็เล่นเป็นพุทธพาณิชย์บางกลุ่มก็เล่นเป็นอาร์ต
ๆอ๋อครับ
สะสมฮะเป็นของเก่าสวยงาม
ครับ
คล้ายๆพวกเล่นสแตมป์เนี่ยฮะ พวกสะสมสแตมป์เนี่ย
ครับ
ก็มี
อืม
บางกลุ่ม
อ๋อแล้วงานประกวดพระที่จะจัดขึ้นนี่รู้สึกจะเป็นทางอบจจัดใช่ไหมพี่
ของอบจฮะเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองชัยชนะท้าวสุรานารี
อ๋อครับ
เป็นวันที่2ที่3เมษาฮะ
อ๋อ2-3 เมษายน ก็อีกไม่นานมานี้ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ก็ อีกประมาณเดือนหนึ่งฮะจัดที่วัดสุทธะฮะสุทธจินดา
อ๋อจัดที่วัดสุทธจินดา
เสาร์อาทิตย์ฮะ2-3เมษาก็แผงพระก็ทั่วประเทศฮะ
อืมแผงพระทั่วประเทศ
มา
มาให้เช่าหากันแลกเปลี่ยนกัน
ฮะ ใช่ ฮะ
ถ้าจัด2 วันนี่ถ้าโอจะไม่ผิดวันแรกจะเป็นวันซื้อใช่ไหมพี่
เป็นวันซื้อฮะเป็นวันซื้อฮะเป็นวันพบปะสังสรรค์
อืม
พี่น้องแผงพระทั่วประเทศฮะ
ครับ
แล้วก็ แผงพระ วันงาน วันที่2นี่ทางอบจเขากำหนดให้แค่คิดค่าแผง
ครับ ครับ
โต๊ะละ100เองฮะ
โต๊ะละ100 บาท
โต๊ะละ100 บาทฮะ
อืม
2 วันนะฮะ
ก็เป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยด้วย
ใช่ฮะมันเป็นกิจกรรม หนึ่งที่ว่าส่งเสริม
อืม ครับก็ในวันนั้นจะมีวันแรกวันเช่าวันปล่อยหรือวันซื้อวันขาย
อ่ะ ฮะ
วันที่สองนี่เป็นวันประกวด
เป็นวันประกวดพระเครื่องของจังหวัดนครราชสีมา
อืม
ประมาณ 80% ฮะ
ประมาณ80%
แล้วก็อีก 20% นี้เป็นพระยอดนิยมภาคอีสาน
ครับ
แล้วก็ มี อีกอย่างหนึ่งคือพิเศษหน่อยคือจะมีการเซอร์พระชุดเบญจภาคี
มีการเซอร์พระ
แล้วก็พระยอดนิยมส่วนกลาง
อ๋อ ครับ
โดยพี่เปียกปากน้ำ
พี่เปียกปากน้ำ
ฮะ
อ๋อ มาช่วยในการเซอร์พระ
จะเป็น หัวหน้าทีมเลยฮะ
เป็นหัวหน้าทีมเลย
เพราะว่าพี่เปียกปากน้ำนี่เบอร์นี้ก็ถือว่าการันตีได้